อย่ามาอย่ามา
เอาพี่มุกอะพี่มุก
อ่ะมา
อ่า
อ่ะพี่เอค่ะมา
พี่เอ๋เป็นไงคะนานๆที่ออกงาน
ค่ะ
เห็นบอกว่าเขินเหรอคะหรือไงเอ่ย
นานๆทีค่ะ ก็เขินทำตัวไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่ได้สัมภาษณ์มานานมาก
โอ้แต่ว่าในความสวยคงกระพันชาตรีมาก
โอ้ยสาธุค่ะทำบุญ
ค่ะ
เออ
มาดีค่ะ
ตื่น
ไม่ใช่
เวลานานๆทีออกมาเจอกล้องเยอะตื่นกล้องไหมพี่เอ
ก็ไม่นะคะก็ไม่นะ
เออ
ไม่นะอันเนี้ย
หรือว่าโดนสามีตั้งกล้องไว้อยู่แล้วตลอดถ่ายคอนเทนต์เรา
ฮะ ตั้งกล้อง
พี่ป๋อ
ทั้งกล่อง
ถ่ายอะไร
เออ
ถ่ายคลิปตลก
คิดตลกไงเขาชอบแกล้งเราไง
อ๋อ พี่บอกเขาชอบแกล้งเขาชอบบังคับให้เอ๋แบบเล่น
เออ
TikTok อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ
เออ
เอ๋ก็เขินเลย
ไหน ค่ะถามพี่ป๋อล่าสุดเห็นบอกว่าไปทำหล่อมายังไงบ้างเอ่ยคะ
โอ้ยหล่อมาก
อุ้ย
ได้สามีใหม่เลยเหรอฮะ
ได้สามีใหม่คือทุกวันนี้นั่งมองหน้าแบบโอ้ยพี่ป๋ออะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
คือไม่หรอกคือเขาถึงวัยที่เขาควรจะทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขา50แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็คงเห็นรูป
อืม
before แล้วใช่ป่ะคะ before แล้วก็คือน่าสงสารนะไปทำเถอะ
อืม เออ
คือเอ๋ว่ายุคนี้แบบเสรีแล้วอะคือด้วย
อ่ะ
เออ
อายุของเขาแล้วคือแบบเขาทำได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆก่อนหน้านี้เขา
เออ
anti มาหรือว่าแบบว่าปฏิเสธมาโดยตลอด
ปฏิเสธตลอดเพราะเขาก็บอกว่าพี่อยากจะ
เป็นธรรมชาติ
ธรรมชาติสุด
ธรรมชาติแต่พอเอาถึงเวลาที่ธรรมชาติจริงๆก็รับไม่ได้
อ่ะ
เออ
มันมี moment ไหนที่รู้สึกว่าเขาตัดสินใจว่าเอาสักที
ก็จริงๆแล้วอ่ะคือจับพลัดจับผลูนะคือจริงๆแล้วอาจจะไปเกาหลีนะคือเขาตั้งใจจะไปทำผิวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม
พอดีแบบคุณหมอบอกว่าให้แก้เรื่องตาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยรู้สึกแบบมันก็เป็นปมของเขาอยู่แล้วที่เขาใต้ตาเขาก็ดำด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยรู้สึกแบบ
อ่าอ่า ค่ะ
อ่ะลองดูสักตั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
คือยกเครื่องใหม่มีอะไรบ้างพี่เอ๋คะ
ยกเครื่องมา
เท่าที่เราได้
ยกเครื่องใหม่มีอะไรบ้างแม่
คู่นี้เนี่ยเขาตีสองคู่นี้เที่ยงคืน
เออ
อะไรนะเที่ยงคืนคืออะไรคือเขาก็ทำตาคือเขาเป็นคนที่ใต้ตาดำมากพี่ป๋อค่ะเขาก็ทำใต้ตา
เออ อ่า อ่า
ตอนนี้ก็คือความดำก็คือหายไปแล้วก็หายไปเยอะมากแล้วก็ความเหี่ยวก็ไม่เหี่ยวแล้วอ่ะ
ค่ะ เอนโดไทมาเหรอเอนโดไทไหมฮะ
ไม่ได้ Endotine ค่ะเหมือนแบบไปเก็บอะไรตรงเนี้ยค่ะแล้วก็ตาบนเพราะว่าเขา
เออ อ๋อ
ตาตก
หนังตาเขาตกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะลองไปหารูป
อ่า เออ
before ได้
อ่ะอันนี้มี
แล้ว อืม
รีวิวหรือว่าซื้อตังค์หรืออะไรเงี้ยนะ
อะไรนะคะ
เสียไปเยอะไหมคะแบบค่าใช้จ่าย อยากรู้
ไม่คือเขาทางนู้นเขาก็น่ารักเขาก็ดูแลค่ะ
อ่า
เขาก็ดูแลที่โรงพยาบาลนานะคือแบบดีมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
ให้ทำแบบหลายอย่าง
เออ
อย่างพอกลับมาเขาพูดอะไรกับเรามาว่าเป็นไงพี่รอขึ้นมาเริ่มนะครับ
แล้วตอนเรามี request
เขาพูดทุกวัน
ยังไงบ้างกอกหูแล้วไง
เขาให้เอ๋ดูทุกวันว่าเอ๋หายบวมหรือยังเอ๋บอกพี่เพิ่งผ่านไป2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงพี่ก็ถามอีกแล้วว่าหายบวมหรือยังอะไรอย่างเงี้ยเขาก็กลัวว่ามันจะไม่หายบวมเลยค่ะ
เออเราดูแลยังไงคะพี่เอ๋คะ
ก็ทายาค่ะ
เออมีแบบต้มน้ำมีน้ำอะไรให้ทานแบบให้หายบวมอะไรอย่างงี้
อ๋อเขาก็มีทางนู้นเขาจะให้กินน้ำฟักทอง
อ่า
เขาก็กินน้ำฟักทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กินยาจีนด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้วิธีทายาเอา
มีงอ
ตอนนี้คือแบบดีแล้ว
พี่ป๋อมีงอแงไหมพี่เอกเพราะปกติเขาไม่ได้คนทำศัลยกรรมอยู่แล้วอะไรเงี้ยพอมาทำแล้วเขาแบบมีงอแงไหมโอ๊ยเจ็บโอ๊ยปวดอะไรเงี้ย
ค่ะ เขาอึดมากนะ
เออ
เขาอึดมากคือเขาไม่มีบ่นเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่เขาอยากจะแก้มันคือมันจำเป็นต้องแก้จริงๆ
อ๋อ
เราให้กำลังใจสามีเรายังไงบ้างพอกลับมาแบบ
ชมว่าหล่อทุกวันเลยแบบพี่หล่อมากพี่แบบเอ๋ภูมิใจมากเอ๋เหมือนเป็นผัวใหม่เลยพี่อะไร
เออ <laughs> ยื่นเล็บไหมมีฝากยื่นเล็บไปให้คุณหมอไหมว่าขอประมาณนี้
ไม่คือเขาขอเป็นธรรมชาติและขอให้แบบเหมือนเป็นตัวเขานี่แหละแต่ไม่เปลี่ยนแล้วก็ขอให้เหมือนย้อนวัยอะไร
เออ หน้าไม่เปลี่ยน อืม เออ
แต่ก็คือสมดังใจหมดทุกอย่างเลย
เป๊ะ
เออ
แสดงว่าหนุ่มเกาหลีเราไม่ต้องไปตามหาแล้วเนอะ
ไม่ต้องตามหาแล้วคือตอนนี้คือดีใจกับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคือมันเป็นสิ่งที่เขาแบบกังวลมานานอะไรอย่างเงี้ยพอเขาได้ทำปุ๊บก็เลยรู้สึกแบบเขารู้สึกเขาสดชื่นขึ้น
เออ อืม
อย่างพออันนี้มันผ่านพ้นไปได้ดีมันมีวางแผนล่วงหน้าไหมว่าอยากทำอะไรต่อหรือว่าอยากเพิ่มเติมตรงไหน
ไม่มีเขาก็คงจะทำพวกผิวทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็คืออีกทีก็คงดึงหน้าเลยมั้ย
มัดอย่างนี้เหรอ
เนาะ
มัดขึง
สัก60
เนาะสักแบบ60
อืม
นอกจากผัวหล่อแล้วหลายคนชมว่าพี่เอ๋ออกงานทีก็คือไม่เห็นแก่เลยอ่ะ
จริงสวยมากโอ้
เออ
เรารู้สึกไงคำนี้อ่ะ
จริงเอสวยนะอันนี้ไม่ได้ฉีดยาสวยจริง
จริงเหรอ
จริงๆ
ก็ต้องขอบคุณโรงพยาบาลนั้นนะ
อ่ะเราก็เป็น
เอ้าเอก็ได้เหรอ
อ๋อเหรอ
ลูกคุณหมอเหมือนกันเหรอพี่เอ๋
อ๋อเรา ไปเปิดทางปูทางให้สามีเหรอ
ไม่คือไปพร้อมกันแต่ว่าเอ๋ไม่ได้ศัลยกรรมอะไรเพราะว่าพยายามจะบอกหมอแล้วว่าขอทำแต่หมอเขาก็บอกว่าเขาไม่ให้ทำ
อ่า คือมันเต็มหมดแล้วไม่รู้จะทำอะไรหรือยังไงแม่
ไม่ได้แน่นนะ เขาบอกว่ายังได้อยู่เอ๋ก็บอกเอ๊ะตาเอ๋เริ่มตกเอ๋
อ่า
อ๋อ
ทำได้ไหมเขาก็บอกว่ายังไม่ได้
อ๋อ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเอ๋ก็จะไปแค่แบบร้อยไหมทำผิว
อ่
อ่า
ค่ะแล้วก็ฉีดแฟตหน้า
า
อ่า
เด็ก
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
อันนี้มันต้องยังไงมันต้องทำตลอดหรือว่ามันกังวลตลอด
ของเอ๋เหรอ
เออ
คือ เอ๋อยากทำอยู่แล้วอะ
อืม
อ่า
อะไรที่แบบมันทำให้เรารู้สึกเราแบบดูเด็กลงแล้วดูแบบว่าเหมือนคนไม่น่าง่วงนอนเราก็อยาก
อืม
อ่ะ
ทำอะไร
เออ
อย่างนี้พี่เอ๋เลือกยังไงครับเพราะว่าด้วยความที่ทำเยอะๆมันก็จะแบบว่า เกินไปอะไรเงี้ยเรามีวิธีเลือกไงให้พอดีกับเหมาะกับตัวเองว่าแค่นี้พอนะสวยแล้ว
อ๋อก็คือทุกคนก็พยายามบอกเพื่อนๆทุกคนบอกว่าพอแล้วนะพอแล้ว
อืม
ใครในแก๊งเราใครเป็นคนเตือน
ทุกคนเลยทุกคนบอกว่าพอแล้วแล้วเอ๋บอกว่าตรงนี้อีกสักนิดไหมตรงนี้เขาบอก
เออ เออ
อ่ะ
พอแล้วเอ๋พอ
เออ
แต่ใช้คำว่าเสพติดไม่ได้เพราะว่าเติมเต็มในตลอดเวลา
เติมเต็มตลอดค่ะไม่เคยพร่องเลยค่ะ
เออ
ลูกๆยังไงคะ
ลูกอะคะ
จำหน้าพ่อแม่ได้ไหม
เออ
ว้ายจำได้คือเขาก็คือเขาเห็นเราเขาก็แบบไม่เห็นเป็นไรเลย
อ้าวแม่เครียดแล้วเครียด
เออ
เครียดเราก็แบบไม่เห็นเป็นไรเลยก็ยังอยู่ครบนี่อะไร
อุตส่าห์ทำมาแล้วถึงไป
เออ
อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกไม่ได้ทำแม่ตอนนี้ไม่ทำผิวอะไร
อ่า อย่างพอเราทำสวยมากๆขึ้นมันจะมีปัญหาตามมาคือผัวจะห่วงเมียมากตลอดเวลาว่าแบบ
ล่าสุด
อ่า
เขาบอกว่าพี่ถามจริงๆนะคืออดีตอ่ะพี่ไม่ว่าอะไรนะคือ เคยคุยกับผู้ชายไหม
ยังมีประเด็นนี้อยู่อีกเหรอ
เดี๋ยว อยู่
จริง
ไม่อยู่ดีๆก็ถามขึ้นมาเลย
อยู่ดีก็ถามขึ้นมา
เพราะมันเคยมีประเด็นนี้มาแล้วครั้งหนึ่งไงที่บอกว่าสงสัยว่าเอจะแอบคุยกับใครถึงสวยขึ้น
เขาถามเอ๋ว่าพี่ถามจริงคือแบบถ้ามันผ่านไปแล้วพี่ไม่โกรธนะคือแบบบอกพี่ได้อะไรอย่างเงี้ยพี่รับฟังอะไรอย่างเงี้ยพี่จะได้มารู้สึกแบบพี่ต้องไปปรับตัวเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแบบว่ามีเคยไหมสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเคยแบบไลน์คุยกับใครไหมอะไร
เออ พี่เอถามไหมทำไมอยู่ดีก็ถึงมีปมนี้ขึ้นมา
ถามเขาก็บอกว่าไม่รู้ว่าคือเขาบอกว่าเหมือนเขาอยู่กับเรามากๆอย่างเงี้ยมันอยู่ด้วยกันแบบ มันอยู่ด้วยกัน
24 ชั่วโมงอย่างเงี้ยเหรอทั้งวัน
4 ชั่วโมงอะทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยเอ๋ก็เลยบอกว่าเอ๋จะไม่มีเวลาไปคุยตอนไหนอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเขาห่วงมาก
เออ
เขาก็รักของเขาแหละ
เออแต่ตอนนี้ปวดแล้วเอ้ยสามีเราหน้าเด็กลงเราห่วงนะ
ก็ห่วงไหมหรอก็ไม่ห่วงนะจริงๆไม่ห่วงก็เอ๋ก็แค่บอกว่าถ้าพี่อ่ะไปมีใครอ่ะเอ๋จะไม่มาบอกนะว่า ไม่บอกทุกคนว่าเข้ากันไม่ได้นะ
อ่า
เอ๋จะบอกเลยว่าเพราะอะไร
อืม
อ๋อความจริงไปเลย
เอ๋บอกความจริงเอ๋ไม่ช่วยพี่นะเอ๋บอกแค่นี้
คือเอดูข่าวเยอะเหรอเอ
อะไรนะ
ดูข่าวเยอะเหรอ
ไม่ใช่คือก็คือบอกเขาอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเอ้ยถ้าพี่ไปมีคนอื่นอ่ะก็คือมีคนอื่นนะพี่
อ่า
ต้องยอมรับความเป็นจริง
ก็คือแจ้งให้ทราบไปล่วงหน้าเลย
แจ้งให้ทราบเลยเอ๋จะทำแบบนี้แล้วพี่
โอเค
อันนี้ถือเป็นการข่มขู่สามีไหมคะพี่เอ๋
นิดหนึ่ง
เป็นการคุยเบาๆแค่แบบเตือนเตือนเบาๆเออขอบคุณครับ
นิดหนึ่ง ตักเตือน
ขอบคุณค่ะพี่เอ๋อินเสิร์ตจ้า
ดูแล้ว